สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง N Sai-mai สำหรับวันนี้เราก็จะพาไปดูเจ้าฮิปโปแคระครับ ซึ่งเขากำลังเป็นกระแสโซเชียลทีเดียวครับ เขามีชื่อว่าเจ้าหมูเด้งนั่นเองครับ ซึ่งฮิปโปแคระเนี่ยนะครับก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแล้วก็กินพืชนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในสองของสายพันธุ์ของฮิปโปนั่นเองครับ นอกจากลักษณะที่แตกต่างจากฮิปโปโปเตมัสนะครับ เขาก็ยังมีลักษณะพฤติกรรมไม่เหมือนกันอีกครับ เนื่องจากฮิปโปแคระเนี่ยนะครับจะชอบอยู่เป็นคู่หรือเดี่ยวๆมากกว่านะครับที่จะอยู่เป็นกลุ่มแตกต่างกันกับฮิปโปโปเตมัสนะครับ ซึ่งเขาจะพบอยู่บริเวณแอฟริกาไลบีเรีย แล้วก็กินีครับ ส่วนพฤติกรรมการหากินเนี่ยนะครับก็ชอบหากินช่วงกลางคืนครับมากกว่าช่วงกลางวัน ซึ่งแตกต่างกับที่เราเห็นอยู่ในที่สวนสัตว์นะครับ ในสวนสัตว์เนี่ยเขาออกมากลางวันเพราะว่าเขาไม่มีผู้ล่านะครับ จึงกล้าออกมาให้เราเห็น น้ำหนักสูงสุดของเขาก็จะอยู่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัมนะครับ ซึ่งเบากว่าฮิปโปโปเตมัสเนี่ยนะครับถึง ห้าถึงหก เท่าทีเดียวครับ ส่วนความยาวเขาจะมีความยาวอยู่ที่เพียง หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตร สูงไม่เกิน หนึ่ง เมตรครับ สำหรับฮิปโปแคระเนี่ยนะครับจัดอยู่ในกลุ่มสัตว์ใกล้สูญพันธุ์แล้วครับในระดับ Regionally Extinct นะครับสืบเนื่องจากการสูญเสียแหล่งที่อยู่อาศัยและถูกล่านั่นเองครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่อยากให้พวกเราสังเกตนะครับ ตรงที่เป็นเมือบๆสีขาวๆตรงนี้เรียกว่าเหงื่อเลือดครับ เหงื่อเลือดคืออะไรครับ คือสารคัดหลั่งนะครับ สีเข้มๆนะครับ ผลิตออกมาจากใต้ต่อมผิวหนังของเจ้าฮิปโปนั่นเองครับ ซึ่งทำหน้าที่ป้องกันแสงแดดแล้วก็ป้องกันแมลงนะครับ สำหรับอายุขัยของเจ้าฮิปโปแคระเนี่ยนะครับก็อยู่ประมาณช่วง ห้าสิบ ปีครับ แต่ถ้าหากอยู่ตามธรรมชาติอาจจะไม่ถึง ห้าสิบ ปีนะครับ เพราะอาจจะโดนผู้ล่าล่าซะก่อนนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่ได้รับชมรับฟังจนจบเรียนรู้ร่วมกันสนุกร่วมกัน สวัสดีครับ